เครือข่ายอาสาสมัครป้องกันไฟป่าจังหวัดพะเยาตั้งจุดตรวจจุดสกัดคนเข้าป่าเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ เครือข่ายอาสาสมัครป้องกันไฟป่าในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาทำการตั้งจุดตรวจและจุดสกัดคนเข้าป่าตลอดจนการลาดตระเวนทั้งการเดินเท้าและรถจักรยานยนต์เพื่อเป็นการสำรวจพื้นที่ป่าบริเวณโดยรอบของหมู่บ้านเป็นมาตรการป้องกันไฟป่าและหมอกควันที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ โดยจุดสกัดและจุดตรวจคนเข้าป่าแห่งนี้เป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าจุดที่ได้จัดตั้งขึ้นมาครับ นายชกาจเทพทองปันหัวหน้าสถานีไฟป่าจังหวัดพะเยาบอกว่าการดำเนินมาตรการนี้สามารถที่จะลดการเกิดไฟป่าได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ และจนถึงขณะนี้จังหวัดพะเยายังไม่มีการเกิดไฟป่าขึ้นในพื้นที่แต่อย่างใด ขณะที่สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดพะเยาวันนี้พบว่ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ยังไม่เกินค่ามาตรฐานครับ